นชาลีติสิทธิกิจจัง สัพพลาพังพวันตุเม วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือน เก้า ถือเป็นวันมงคลยิ่งหนัก เลข สิบเจ็ด คือตัวเลขแห่งการเปิดดวง เปิดทรัพย์สมบัติ วันนี้ คือวันเทพเทวดาผู้รักษาทิศทั้งสี่ ได้เปิดประตูแห่งโชคลาภ ให้พลังบุญ เงินทอง และพลังศรัทธาไหลเข้ามาสู่ชีวิต ผู้ที่เปิดใจฟังบทนี้ เปิดทิ้งไว้ในบ้าน จะดึงดูดทรัพย์เข้าบ้านทันที เปิดทิ้งไว้ที่ทำงาน จะช่วยในเกียรติยศ อำนาจบารมีเพิ่มพูน เปิดทิ้งไว้ตอนเดินทาง จะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุปสรรคต่างๆในภายภาคหน้า โชคลาภทั้งสี่ทิศจะหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย เงินทอง ความรุ่งเรือง ความสำเร็จ จะมาสู่ผู้ที่มีศรัทธา ประตูแห่งความมั่งคั่งทั้งสี่ทิศจะถูกเปิดออก เพื่อให้ผู้ฟังได้รับพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้าน เพียงตั้งใจภาวนา ฟังด้วยจิตสงบ บุญกุศล และพลังแห่งเทวดา ผู้รักษาทิศทั้งสี่จะโอบอุ้มคุ้มครอง และดึงดูดทรัพย์สินเงินทองมาให้ครอบครัวของคุณ โดยไม่สิ้นสุด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะชาลีติสิทธิกิจจัง สัพพลาพังพวันตุเม พระพุทธมหาลาโภ ธัมมมหาลาโภ สังฆมหาลาโภ ชินปัญจมหาลาภะประสิทธิ์สมบัติ โชคชัยมั่งคั่ง สุวัฒโน สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ตินนังรัตนานังอานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสธรรมขันธานุภาเวนะ ปิตกตยานุภาเวนะ ชินะสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคา สัพเพเตพยา สัพเพเตอันตรายา สัพเพเตอุปัทวา สัพเพเตทุนนิมิตา สัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุ
สาธุ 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 อนุโมพันเต